ช่าง Aun ทำอะไร
อ๋อมาเดี๋ยวพามาดูมานี่ นี่มาดูใกล้ตรงนี้ ส่องไปให้ดูกัน ตรงนี้เห็นป่ะมันบุบ เนี่ยเพราะว่ามันโดนตัวนี้ค้ำ นี่มันโดนตัวนี้ค้ำเนาะเวลาผมคิดว่าน่าจะเวลาขับไอ้ตัวเนี้ยมันกดมันมีแรงกดเนาะแล้วพอมันกดปั๊บไอ้ตัวเนี้ยมันอ่อนมันก็เลยยุบเห็นป่ะพอตรงนี้มันยุบปั๊บเนี่ยตรงเนี้ยมันโป่งขึ้นมาเนี่ยตรงนี้ยุบตรงนี้โป่งขึ้นมาใช่ป่ะผมก็เลยต้อง ถอดมาบิ้วนะตรงนี้ถอดได้ ตรงนี้เป็นเสาค้ำกลาง นี่นะครับตรงเนี้ยถ้าดูดีเนี่ยดูเนี่ยตรงนี้มันดันออกมาตรงนี้โป่งออกมาตรงนี้มันยุบเดี๋ยวผมต้องทำให้ทรงมันได้เหมือนเหลี่ยมตรงเนี้ย ทีเนี้ยผมเลยคิดว่าเดี๋ยวผมจะดามตรงเนี้ยดามข้างล่างนะครับเอาผ้าคาร์บอนมาดามมา3-4ผืนเนาะเพื่อเพิ่มความแข็งแรงแล้วเดี๋ยวตรงเนี้ยเราก็จะมาทำให้มันเนียนกว่านี้นะครับผมอันนี้ช่างก๊อฟเขาติดต่อมานะครับตัวเนี้ยเป็นน่าจะเรียกว่าอะไรวะสปอยเลอร์มีปัญหามาเป็นงานคาร์บอนนะครับติดต่อมาถามได้นะครับผมว่ามันบิวได้ไหมหรือว่ามันซ่อมได้ไหมหรือมันจะยังไงได้ไหมนะครับผมว่าเราเป็นร้านหุ้มคาร์บอนนะครับแล้วก็บิวพวกงานคาร์บอนแบบพวกฝากระโปรงแตกร้าวหรือว่าพวกอย่างเงี้ยงานที่แบบแลกเกอร์สึ
กำลังจะแพ็คนำส่งลูกค้าประมาณไหนวะ ไหนเรียบร้อยแล้ว
นี่นะครับงานของเราเป็นตัวนี้ส่งเรียบร้อยครับผมห่ออย่างดีโอเคครับ